สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเทียบสมรรถนะรถยนต์ไฟฟ้าทั้งสองคัน อย่างเจ้า Ora Good Cat กับ Audi Q ทู L e tron ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จัก Audi เลย Audi รุ่นนี้เป็นรถไฟฟ้าที่มีขนาดใกล้เคียงกับเจ้า Good Cat มากที่สุด Audi Q ทู L e tron ตัวท็อปราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย หยวน ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ส่วน Ora Good Cat ตัวท็อปราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนสองรุ่นนี้ราคาต่างกันประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หยวน หรือ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท จุดขายของเจ้า Ora Good Cat ก็คงจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีหน้าตาคล้ายรุ่น Beetle หรือ Mini Cooper นั่นเอง รถสองคันนี้นะคะจะมีขนาดความยาวเท่ากัน แต่ Good Cat จะมีความสูงและกว้างกว่านิดหน่อย ไฟหน้าของ Good Cat ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆเลย และด้านหน้าจะออกแบบคล้ายๆหน้าคน เวลาที่กล้องส่องนะคะ มันจะโฟกัสไปที่ตาของ Good Cat ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าเจ้า Audi นะคะ มีขนาดด้านหน้าที่ยาวกว่า Good Cat ส่วนท้ายของรถ Audi ข้างใต้เบาะนั่งด้านหลังนะคะ จะใส่แบตอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งใส่วางประมาณ สี่สิบ องศา ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะใส่ไม่ได้แล้ว แต่ Good Cat ได้คำนึงถึงเรื่องนี้ก็จะเป็นจุดดีของ Good Cat ด้านบนของตัว Audi นะคะ ยังพอเหลือๆ แต่ว่าภายในจะเป็นทรงสปอร์ต ค่อนข้างแคบและห่อตัว ถ้าใครชอบทรงสปอร์ตก็จะชอบรถสไตล์นี้นะคะ หลังจากที่ปรับเบาะข้างคนขับแล้ว ด้านหลังค่อนข้างแคบและรู้สึกอุดอู้มาก และตรงกลางมีพื้นต่างระดับซึ่งทำให้เปลืองพื้นที่มาก พนักพิงก็จะตรงแล้วก็รู้สึกนั่งไม่ค่อยสบาย เนื่องจากว่าซันรูฟข้างบนค่อนข้างจะเล็ก ไม่ปลอดโปร่งและด้านบนเหลือเพียงแค่สี่นิ้ว คนที่นั่งข้างหลังก็จะรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก ส่วน Good Cat แบตเตอรี่จะอยู่ที่ช่วงล่างของตัวรถทำให้ภายในมีพื้นที่เพียงพอเหลือใช้ แต่ระยะห่างด้านบนนะคะจะเตี้ยกว่า คิว ทู แอล นิดหน่อย คอนโซลด้านหน้าจะยื่นออกมาแต่ว่ามันก็ไม่มีผลกระทบอะไรต่อการนั่ง ข้อดีของ Good Cat อย่างหนึ่งคือพนักพิงด้านหลัง รองรับสรีระของร่างกายทำให้ไม่ปวดเมื่อย ถ้าคนที่ไม่ชอบรถทรงสปอร์ต รถคันนี้เหมาะสำหรับคุณมากๆเลย คิดว่าวัยรุ่นหลายๆคนคงชอบรถแบบทรงสปอร์ต ที่ปรับเบาะข้างคนขับแล้วจะเห็นได้ชัดเจนว่าด้านหลังมีพื้นที่กว้างมากและเข่าเหลือประมาณหนึ่งกำมือกว่าๆ ด้านบนยังมีซันรูฟนะคะ ปลอดโปร่งมากเลยทีเดียว และพรมเป็นพื้นเรียบ พนักพิงด้านหลังองศาทำมาพอเหมาะ รถทั้งสองคันนี้ฝากระโปรงท้ายจะไม่มีจุด service ของแบตเตอรี่ ช่องเก็บของด้านท้ายรถของ Audi จะทำค่อนข้างกว้างใหญ่มาก พื้นค่อนข้างตื้น ส่วนด้านท้ายของ Good Cat เนื่องจากว่าพื้นที่ภายในใช้สอยค่อนข้างจะเยอะเลยมีช่องเก็บของท้ายรถค่อนข้างน้อย แต่ความสูงค่อนข้างจะลึกกว่า Audi นะคะ แน่นอนว่าที่เก็บของท้ายรถของเจ้า Good Cat เนี่ยจะเล็กกว่า Audi ตัวชอบการตกแต่งของเจ้า Audi เป็นวัสดุหนังนิ่ม ทำออกมาได้ไม่เร็ว หน้าสัมผัสพวงมาลัยก็ค่อนข้างดี และมีหน้าจอมาตรวัดสองจอ สีตัดกันค่อนข้างแมทช์มาก นอกจาก CarPlay แล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าดึงดูดใจ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่สนเรื่องออปชันเยอะ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจ ส่วนประตูด้านหลังค่อนข้างจะลดต้นทุนในการผลิต มีแค่ตรงส่วนที่วางแขนจะเป็นหนังนิ่ม ดูที่การตกแต่งภายในของเจ้าตัว Good Cat เมื่อเทียบกับ Audi การตกแต่งดูทันสมัยมีสีสันให้เลือกหลากหลาย รถคันนี้เป็นสีครีมน้ำตาล อีกทั้งปุ่มโลหะชุบโครเมียม สไตล์วินเทจหน่อยๆ คอนโซลหน้าก็จะเป็นหนังนิ่ม ใช้วัสดุดีกว่า Audi เยอะมาก แต่นี่เป็นอีกมุมมองหนึ่ง ข้อดีของแบรนด์จีนก็คือกล้าเลือกใช้วัสดุที่ดี ด้านออปชันสองคันนี้ดูแตกต่างกันมากนะคะ อย่างที่เคยพูดไปแล้ว Audi จะมีเพียงแค่ CarPlay และ จี พี เอส นำทาง แต่ จี พี เอส รถคันนั้นกลับใช้ไม่ได้เลย Good Cat จะทันสมัยแล้วยังมีออปชั่นเยอะ สามารถฟังเพลงโดยไม่เสียค่าเน็ต ดู TikTok ติดตั้งแอปบางแอปได้ และก็มีฟังก์ชันที่ช่วยขับ ยังมีเบาะนั่งไฟฟ้าที่มีระบบนวดและระบบทำความร้อนในตัวอีกด้วย แต่ถ้าจะติดตั้งออปชันเหล่านี้ในตัวของ Audi จะต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งแสน หยวนหรือ ห้าแสน บาท พูดตามตรง ระบบเครื่องเสียงของ Good Cat ยังไม่ดีเท่า Audi ตัดเสียงรบกวนภายนอก Audi จะทำได้ดีกว่า สรุป สอง คันนี้โดยรวมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่วัสดุอื่นๆ Ora Good Cat ทำได้ดีกว่า Audi Q ทู แอล e-tron นะคะ แต่ก็มีคนที่คิดว่าโลโก้ด้านหน้าก็เพียงพอแล้ว นี่ก็คือจุดขายของรถ Audi นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะลองขับรถทั้งสองคันนี้ดูว่าจะมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้าง Audi คิว ทู แอล e-tron นะคะ ตอนนี้แบตยังเต็มอยู่ ตอนขับเนี่ย ถ้าแบตเต็มแล้วจะขับได้ดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นจะลองขับตัว Audi แล้วค่อยไปรีวิวตัว Good Cat นะคะ ก่อนอื่นขอพูดถึง Audi คิว ทู แอล e-tron ตัวนี้นะคะเป็นตัวรุ่นของจีน ซึ่งรถคันนี้อาจจะไม่เหมือนสมรรถนะที่อยู่ที่ไทย คันนี้มี หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร ยังพอได้อยู่นะคะ ทดสอบอัตราเร่งความเร็วอยู่ที่ เก้าจุดห้า วินาที ขณะที่รถขับเคลื่อน ตอนมอเตอร์กำลังทำงานอยู่การตอบสนองของมันดีมาก และขณะที่เร่งความเร็วก็เร็วอย่างทันทีทันใด จุดนี้แรงมากจริงๆ แต่ตอนที่เริ่มสตาร์ทเครื่องและเพิ่มความเร็ว ช่วงหลังค่อนข้างถ่วง คันนี้คือซีรีส์ Q เวลาข้ามลูกระนาด หลุมบ่อปูนขรุขระ ช่วงหน้าจะรู้สึกค่อนข้างแข็งและกระเด้งเล็กน้อย เวลาขับเร็วแล้วเปลี่ยนเลนค่อนข้างจะสะบัด การควบคุมทิศทางของรถรู้สึกไม่ค่อยคล่องตัวและสะบัดอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนๆทุกท่านสามารถดูได้จากภาพที่ทดลองขับจริง จุดเด่นของรถยุโรปคือสามารถกันเสียงรบกวนภายนอกได้ค่อนข้างดี แต่เสียงยางนั้นดังค่อนข้างจะชัด แต่ข้อดีก็คือเมื่อขับไปสักระยะหนึ่งหรือขับเร็วขึ้นเสียงรบกวนภายนอกจะไม่ดังมาก ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ขับไวหรือขับระยะไกลบ่อยๆ คันนี้สามารถตอบโจทย์การกันเสียงรบกวนภายนอกได้ดีมาก Audi ที่ลองขับอยู่นี้เป็นมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ระยะทาง สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร เวลาชาร์จเต็มสามารถวิ่งได้ หนึ่งร้อย กว่าๆกิโลเมตรเท่านั้นเอง ตอนนี้ตัวคนขับแม้แต่แอร์ก็ไม่กล้าเปิด ถ้าเปิดแอร์แล้วเนี่ยจะหายไปเศษหนึ่งส่วนสามของระยะทาง ความจุแบตเตอรี่รถคันนี้ก็จะประมาณนี้ ไม่แนะนำให้คนที่ใช้รถไฟฟ้าความจุต่ำขับในระยะไกล สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าระยะทางถือเป็นสิ่งสำคัญมาก จากในคลิปนะคะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าตอนที่คนขับเขาขับ Audi อยู่ รถจะโยกและส่ายมาก ก็ไม่แนะนำให้ขับรถคันนี้ออกต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่าจะเมื่อยมาก ซึ่งตลอดระยะเวลาในการทดลองขับ ก็ยังมีการแจ้งเตือนการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เราลองมาขับ Good Cat กันบ้างดีกว่า หน้าจอแสดงผลระยะทางเหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร หรือแบตประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเห็นกันหรือยังคะ พอลองมาขับ Ora Good Cat ตัวนี้รู้สึกดีกว่าคันเมื่อสักครู่เยอะเลย พูดตรงไปตรงมา ไม่ใช่รถยี่ห้อแบรนด์ดังๆจะทำได้ดีเสมอไป แล้วไม่กล้าชมรถที่มีราคาถูกแบบจีนผลิต อันนี้มันไม่ถูกต้อง พอขับไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกเบาหวิวเหมือนรถเกาหลีญี่ปุ่น ขับช้าๆมันจะไม่มีเสียงรบกวนรอบข้างอะไรเลย ตอนเหยียบรู้สึกเบามาก ในที่นี้หมายถึงตัวรถ พวงมาลัยคันเร่ง เบรก เหล่านี้มัน smooth ลงตัวจริงๆ รถคันนี้ระยะทางมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตร หลายวันมานี้ที่ได้ลองขับ พลังงานที่ใช้หารด้วยแบตเตอรี่ทั้งหมด ทดสอบในช่วงเช้าสุดและเย็นสุด ระยะทางได้ประมาณ สี่ร้อย กว่าโล รถหนัก หนึ่งพันห้าร้อยสิบ กิโล ถือว่าเบากว่า Audi คันนั้นอีก Great Wall Motor ใช้ Raimon Platform แบบใหม่ มีความพยายามอย่างมากในการพัฒนาตัวรถให้มีน้ำหนักเบายิ่งขึ้น อย่าคิดว่าเบาแล้วจะใช้วัสดุที่ไม่ดี เขาใช้วัสดุเหล็กที่มีความทนทานสูง เป็นวัสดุที่ดีมากๆ Good Cat ได้คำนึงถึงสภาพพื้นผิวถนนทุกแบบ พื้นซีเมนต์ พื้นปูน พื้นต่างระดับ หรือฝาท่อระบายน้ำ การขับเคลื่อนทำได้ดีกว่ารถคันอื่นอีกมากๆ เมื่อเปรียบเทียบกับคันเมื่อสักครู่จะเห็นได้ว่า Good Cat ขับข้ามลูกระนาดได้นิ่มกว่า แม้ว่าอัตราการเร่งจะพอๆกับ Audi Q ทู L e-tron คันนี้ หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์ มากกว่า ห้า กิโลวัตต์เอง แต่แรงบิดน้อยกว่าเยอะมาก มีแค่ สองร้อยสิบ แรงบิดนิวตัน ของ Audi คือ สองร้อยเก้าสิบ อัตราการเร่งใช้เวลานานกว่า กำลังเร่งรถคันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าแรงแค่ไหน ทดสอบได้จริงอยู่ที่ เก้าถึงเก้าจุดหนึ่ง วินาที แต่การตอบสนองของรถยนต์ไฟฟ้านั้นเร็วกว่าจริงๆ เป็นสิ่งที่น่าดึงดูดเป็นอย่างยิ่งนะคะ มันมีความสามารถในการแซงและขับคู่ขนานทำได้ดีกว่ารถน้ำมัน และแรงเบรกก็มั่นคง ถ้ามีระบบเบรกกู้คืนพลังงานได้ คุณก็สามารถชาร์จไฟได้อีกเล็กน้อย เพราะการตอบสนองของมันเร็วมาก สามารถเข้าสู่โหมดระบบเบรกกู้คืนพลังงานให้เป็นจริงได้ ถ้าปรับจุดนี้ได้มันก็จะคล้ายรถเทสลา ขณะที่ทดลองขับบนถนนแบบเดียวกัน แน่นอนว่าจะต้องปิดถนน พอลองเลี้ยวโค้งขับวนหลายๆรอบ เสียงยางรถ Audi ดังออกมาเร็วมาก พอกลับรถมาเลนตรงค่อนข้างจะสะบัด แต่ Good Cat ตีเส้นวงได้สวยมาก ต่อไปจะเป็นการทดสอบความเร็วของ Audi Q ทู L e-tron กับ Good Cat นะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่า Audi ขับไม่ทัน Good Cat เลย เห็นได้ชัดว่า Good Cat เริ่มตัวได้ดีกว่า Audi แต่ต่างกันไม่เยอะแพ้เพียงแค่นิดเดียว ฉะนั้นคุณอย่ามองเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเห็นความแบ๊วน่ารักของเจ้าตัว Good Cat เคยได้ยินคนตั้งชื่อให้ฉายา Good Cat ว่า รถเจ้าหญิงหรือรถเมียน้อย อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ส่วนตัวคิดว่ารถแบรนด์จีนทำออกมาได้ดีทีเดียว อาจจะเป็นเพราะเราเทียบราคา ออปชั่น พื้นที่ใช้สอยวัสดุระยะทาง มันก็เหมาะสมกับราคา ไม่คิดเลยว่า Good Cat จะทำช่วงล่าง พละกำลังทุกส่วนโดยรวมทำออกมาได้ดีมากกว่า Audi แต่ถ้าคุณลังเลที่จะซื้อมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะตอนนี้รถจีนพัฒนาไปไวมาก คุณต้องลองไปขับที่ศูนย์บริการสัก สองสาม แห่ง ว่าดีอย่างที่เขาว่ากันจริงไหม ถ้าคุณคิดว่าดีจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นเงินของคุณ เราก็อยากจะเสนอแนะและให้กำลังใจกับรถยนต์ทุกค่ายทุกยี่ห้อ ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพ และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น